รีวิวถุงมือผู้รักษาประตู H3 X กวินจาก GK Store ซื้อมาในราคา 1,690 นะครับ มันเป็นโปรโมชั่นลดราคานะ โดยส่วนตัวก็กวินเป็น My Idol ผมอยู่แล้ว
Wow.
ตอนแรกคิดว่าได้มานึกว่ามันจะเล็กนะครับ แต่ว่านี้มันใหญ่จริงอะการตัดเย็บแบบ semi-roll นะครับผม ให้ความกระชับตรงนิ้ว มาที่โฟมนะครับ โฟมเป็นโฟมเยอรมันแท้ ใช่ เป็นโฟมเยอรมันแท้ ไม่รู้ว่าผสมคอนแทคไปหรือเปล่า แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ยังไงมันก็หนึบอยู่ดี ด้านหลังจะเป็นแบบนีโอพีน เป็นผ้า ให้ความสบายนะครับ ด้วยความที่เป็นสาย speed อยู่แล้ว finger safe ก็ไม่มี โลโก้ก็เป็นเอกลักษณ์เท่สุดๆ โดยส่วนตัวของผมนะ คิดว่าข้อเสียของไอตัวเนี้ย ผมว่ามันหลุดง่ายว่ะ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วจะมาบอก สายรัดข้อมือนะครับ ตรงนี้จะมีติดคำว่า 1KW นะครับ เป็นตีนตุ๊กแกแบบสั้นนะครับ โคตรชอบเลย นี่ก็จะมีเขียนคำว่ากวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ใช่ปะวะ เออ ใช่ Limited Edition ว้าว ไม่รู้ว่าข้อมือใหญ่หรือว่าผ้ามันใหญ่ แล้วดูปิดได้แค่เนี้ย เนี่ยไอ้ตีนตุ๊กแกมันยังอยู่ตรงเนี้ย ปิดได้ก็คือมันปิดได้แค่คืบเดียว ตรงนิ้วนะครับ กระชับมาก ส่วนไอ้ตรงโซนชกบอลนะครับผมไม่รู้มันช่วยได้หรือเปล่าในสนามเรื่องการชกบอลนะครับ จะช่วยได้มั้งในระดับหนึ่งติดต่อสั่งซื้อได้นะครับจาก GK Store นะครับร้านที่ผมซื้อมา ปักชื่อตรงนี้ด้วย แต่ต้องเป็นโอนเท่านั้นนะครับผมใส่ปุ๊บแล้วเหมือนแบบพี่ตองมายืนเซฟด้วยกันเลยโดยส่วนตัวก็ดีครับลองไปหาซื้อกันได้ โอเค